บูชานะครับ ก็จะมีตะกรุดนะครับที่เป็นตะกั่ว3 นิ้วนะครับ เป็นยันตีนะครับ ที่รูปที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็ 3 นิ้วนะครับ สร้าง 100 ดอก อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงิน ยันเมตตามหานิยมสร้าง 120 ดอก และ 200 ดอกที่จะเป็น 2 นิ้วนะครับ
มาจ้ายังมีโอกาสยังมีโอกาสจ้า ชั่วโมงสุดท้ายวินาทีสุดท้ายแจ็คพอตจะแตกแล้วจ้ะสองดอกสุดท้ายครับหมดแล้วครับสองดอกสุดท้าย ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
น้องส้มเป็นคนสุดท้าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวกิตคนนนสัง จะพาพี่พี่ FC นะครับ มาดูบรรยากาศ ในการเปิดเช่าวัตถุมงคล เป็นตะกรุดนะครับ วันนี้ มีทั้งหมด 3 รายการนะครับ ตะกรุดที่พี่พี่ FC นั่งรอสำหรับเช่าบูชากัน เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ในการเช่า วัตถุมงคล ภายในวันนี้กันเลยนะครับ ไปกันเลย นี่ก็คือประชาชน ที่มาเช่าวัตถุมงคล นี่จะเป็นวัตถุมงคลนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับรุ่นซื้อที่ดินนะครับ วันนี้จะเปิดให้เช่าบูชานะครับ ก็จะมีตะกรุดนะครับที่เป็นตะกั่ว3 นิ้วนะครับ เป็นยันตีนะครับ ที่รูปที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็ 3 นิ้วนะครับ สร้าง 100 ดอก อันนี้ก็จะเป็นตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงิน ยันเมตตามหานิยมสร้าง 120 ดอก และ 200 ดอกที่จะเป็น 2 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นภาพ บรรยากาศนะครับ ที่ต่อแถวรอนะครับ รอเวลาที่ทาง วัดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ผู้ที่จะให้เช่าบูชานะครับ วัตถุมงคล สำหรับพี่ๆ FC ที่ สั่งจองเข้ามานะครับสำหรับที่ฝากให้ผมเป็นธุระให้นะครับ วันนี้ผมก็มาเป็นธุระให้นะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ รอเวลานะครับ รอดูตะกรุดนะครับ ว่าจะสวย ขนาดไหนและจะหมด ตอนไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ เช่าวัตถุมงคลนะครับ เป็นตะกรุด
ตะกรุด1,000นะครับล็อก1,000ครับล็อก1,000
นี่นะครับก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ วัตถุมงคลนะครับ
บวกได้นะบวกได้นะ
นี่คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ของการเช่าวัตถุมงคล เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดจะมีเป็น ตะกั่วนะครับตะกั่วแล้วก็เนื้อเงิน มี2 นิ้วกับนิ้วครับ นิ้วครึ่ง
ก็สวยนะอันจะเล็กถ้า 1.5 จะเล็กกว่านี้อย่างนี้ดีกว่า
อันนี้2 นิ้วใช่ไหมเนี่ย ราคาวันนี้น่าจะแรงเท่าตัวนะครับดูจาก
2 นิ้วเหรอ2 นิ้วดีกว่าผมว่าเอา2 นิ้ว
ดูจากพี่น้อง ผู้ที่ศรัทธาในองค์หลวงปู่นะครับ มาเช่าวัตถุมงคล ราคาบวกน่าจะไปเท่าตัวนะครับตอนนี้
ฉันเมาเนี่ยถือกินไป150ไม่ขยับเลย
อันนี้จะเป็นตะกั่วนะครับ ตะกั่ว ขนาด3 นิ้ว3 นิ้ว อันนี้ผมเวียนรอบ2นะครับเวียนรอบ2ตอนนี้บรรยากาศ พี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามานะครับ เอาเป็นตะกั่ว2 นิ้วใช่ไหมพี่
ตุ้ยครับตุ้ยแยกแบงค์พันให้ผมหน่อยครับ 1,500นะครับ
พอแล้วใช่ไหม
นี่125 ปีแล้วก็เหลือรอ
<laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ตู้วัตถุมงคลนะครับ ของ วัดสะพานสูงนะครับ วันนี้เป็นการเปิดนะครับ เปิดเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีตะกรุดนะครับ ตะกรุดเนื้อเงินนะครับ ตะกรุดเนื้อตะกั่วนะครับ มีขนาด 3 นิ้วและมีขนาด 2 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในตู้ วัดรับวัตถุมงคลนะครับ ที่ PPFC ที่สนใจนะครับ มาเช่าหาบูชากันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศด้านนอกนะครับบรรยากาศด้านนอก นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกภายนอกนะครับ ตอนนี้ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ศาลาบูชาวัตถุมงคล ที่วัดสะพานสูง ก็เปิดให้เช่าบูชา เหรียญ วัตถุมงคลเป็นรุ่นเสาห้า เสาห้าก็คือเป็น รุ่นที่พุทธาภิเษกไปเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2567 ก็มี หลาย เหรียญด้วยกันนะครับ แต่วันนี้จะเปิดบูชาที่เป็น ตะกรุดนะครับ ตะกรุดวันนี้ก็มี ที่เปิดเช่าบูชาก็จะเป็น เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วขนาด 3 นิ้ว แล้วก็มีเนื้อเงิน เนื้อเงินก็จะมีขนาด 1.2 นิ้วและ 2 นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็น เนื้อเงิน เนื้อเงินที่มีขนาด 2 นิ้วนะครับ 2 นิ้วนะครับ คือเป็นตะกรุดเสา5ปี 2567 นะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ตะกั่ว 3 นิ้วนะครับ ตะกั่ว 3 นิ้ว บรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ที่มีความสนใจนะครับ ในวัตถุมงคลของวัดสะพานสูง ของหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับ ก็พากันมาต่อแถวนะครับ ตั้งแต่ตี 4 ตี 5 นะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเข้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จะได้สักรอบไหม เป็นรุ่นที่น่าสะสมมากนะครับ เป็นรุ่นพิธีดีนะครับ พิธี ไม่รู้ว่ารอบที่3นะครับจะเหลือรุ่นไหนนะครับ เพราะว่าวาระการสร้างนะ ดีนะครับ สร้างน้อยนะครับ เปิดให้เช่าบูชานะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มารอตั้งแต่ ตี 5นะครับตี 5กว่าจะเปิดเช่าก็รอเกือบ 2-3 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้นะครับ ถือว่าน่าเก็บมากนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ พร้อมๆกันเลยนะครับ เหลืออะไรบ้างเนี่ย
เอา5 นิ้วก็ได้ฟ้าถ้าสั้นหมด
เหลืออะไรบ้างเนี่ย
5 2 นิ้วกับ
3 นิ้ว ตอนนี้นะครับ ก็ยังแน่นแน่นเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่แผ่วเลยนะครับ ตอนนี้รายการน่าจะหมดไปแล้วครับ1รายการแล้ว ผู้คนก็ยังไม่แผ่วกันนะครับ
ผมไม่ยอม
คนไม่ยอมเลยครับ ราคาน่าจะไปเยอะนะครับ ราคา ตอนนี้นิ้วครึ่งหมดแล้วใช่ไหมนิ้ว 1.2
หมดแล้ว
1.2หมดแล้ว
เหลือแค่อะไรในตำนานนะเนี่ย
ตำนานนะครับ เปิดให้เช่าไม่ถึง1 ชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เหลือไหนก็น่าจะได้นะครับ ตอนนี้หมดไป1รายการนะครับ ผู้คนเยอะมากครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บรรยากาศหน้าตู้วัตถุมงคลครับ ของศาลาเช่านะครับ ตอนนี้นะครับ รายการที่หมดไปแล้วนะครับ ก็จะมี ตะกรุดนะครับ ที่เป็นเนื้อเงินนะครับ 1.2 นะครับ หมดตั้งแต่ 30 นาทีแรกนะครับ รายการที่2ก็จะเป็น รายการเนื้อเงิน ขนาดนะครับ 2 นิ้วนะครับ ก็หมดไปแล้วครับ ตอนนี้เหลือรายการที่เป็นตะกรุดนะครับ ตะกรุดที่เป็น เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วที่เป็น 3 นิ้วนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วครับ ตอนนี้ ใกล้จะหมดแล้วครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาเอาวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคล ที่เราเช่าเมื่อกี้นะครับ ไปวางที่ตักองค์หลวงปู่นะครับ เพื่อที่จะให้หลวงปู่นะครับ ได้เพื่อเพิ่มความขลังนะครับ อีกรอบนะครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศภายในนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศภายในนะครับ
เอามาจ้ายังมีโอกาสยังมีโอกาสจ้า ชั่วโมงสุดท้ายวินาทีสุดท้ายแจ็คพอตจะแตกนะจ้า จ้าอุ้มไม้นะจ้าอ่ะสองดอกจ้า เอามาสองดอกจ้าอ่ะจ้าจ้าโอ้ยใช่แล้วจ้าอีกสามดอกสุดท้าย สามดอกสุดท้ายหมดแล้วจ้า
หนึ่ง สองอันนี้ราคา เดียวใช่ไหม เดี๋ยวพี่รอ ได้ละสำหรับคนสุดท้ายแหละที่เหลือหมดแล้ว
สองดอกสุดท้ายครับหมดแล้วครับสองดอกสุดท้าย ครับโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
หมดแล้ว
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
น้องส้มเป็นคนสุดท้าย
อันนี้ของเราแป๊บนึงพี่
คุณยายใช่ไหม
โอ้โหพี่ไม่
หมดแล้วจ้ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ่ะคุณยายไม่พอก็ ต้องทำคิว เอาดอกสุดท้ายครับ Happy birthday to you
อ๋อ
โอเคครับโอเคครับ
หมดแล้วครับหมดแล้ว วัตถุมงคลตะกรุดนะครับ ตะกรุดไม่ว่าจะเป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อเงิน จะเป็น 1.2 แล้วก็ 2 นิ้วและ 3 นิ้วตอนนี้ ทางวัดนะครับ หมดเรียบร้อยนะครับ หมดเป็นที่เรียบร้อย พี่น้องประชาชนนะครับ หมดภายในนะครับ ไม่ถึงประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ 9:17 น.นะครับ สุดยอดมากนะครับ ด้วยบารมีครับหลวงปู่กินนะครับหลวงปู่กินหลวงปู่เอี่ยมนะครับหลวงปู่ทองสุขนะครับ ที่เป็น ที่วัดสะพานสูงตำบลพระอุดมนะครับ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับ ที่ ตู้นะครับ เช่าวัตถุมงคลนะครับ ของทางวัดนะครับ ต่อไปนะครับ รายการนี้ก็จะเป็นรายการที่ PPFC นะครับที่ ได้จองไว้กับทางวัดนะครับ ที่มา เช่าวัตถุมงคลนะครับ ก็มารับนะครับ มารับรายการจองไว้นะครับ ก็คือวันนี้ก็เป็นการรับรายการจองนะครับ ก็จะมีเป็นที่เป็นเนื้อล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตที่เป็นด้านหลังเป็นฉากเงินนะครับ เงินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผม พามาชมบรรยากาศนะครับ ในการ เช่าวัตถุมงคลนะครับ รุ่นเสาร์ 5นะครับ วันที่ 20 เมษายน 2567 นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ